อัตราส่วนที่สำคัญนะครับก็มี P E นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนกันว่า P E คืออะไร หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า P E นะครับผมที่บอกว่าเอ้ย P E สิบ เท่า สามสิบ เท่าคืออะไร อย่าง P E นะครับผมเดี๋ยวผมเขียนตรงนี้นะ มันก็คือ price per earning per share ก็คือราคาหารด้วยกำไรต่อหุ้นนั่นเองครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างราคาหุ้นปัจจุบันมัน ยี่สิบ บาทนะ แล้วกำไรของหุ้นตัวนั้นน่ะต่อปีน่ะมันอยู่ที่ ห้า บาทละกันอ่ะกำไรเยอะหน่อย เวลาหารกันปุ๊บมันก็คือ สี่ เท่าใช่ไหมครับ หรือเท่ากับ สี่ ปีนั่นเองครับ ก็หมายความว่าถ้าเราซื้อหุ้นที่ราคา ยี่สิบ บาทเนี่ยแล้วหุ้นตัวนั้นอ่ะมันยังมีความสามารถในการทำกำไรอยู่ที่ ห้า บาทต่อปีไปได้เรื่อยๆนะครับ เราจะคืนทุนที่ สี่ ปีครับผม แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะไม่มีความสามารถในการทำกำไรได้ ห้า บาททุกปีเรื่อยๆก็ได้นะจะเขียนให้เห็นภาพนะครับ อย่างปีที่ หนึ่ง ปีที่ สอง ปีที่ สาม ปีที่ สี่ ตามที่เราคาดการณ์คือมันต้อง ห้า บาท ไปเรื่อยๆทุกปีใช่ไหมครับก็ ห้า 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 ใช่ไหมแต่ว่าความเป็นจริงอ่ะพอเข้าปีที่ สอง มันอาจจะเพิ่มหรือลด